ในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีโทรศัพท์นะครับ จากท่านรองสรรพสามิตเนี่ยนะครับได้มีการสั่งการนะ ที่ชื่อเล่นชื่อยุทธเนี่ยครับรองอธิบดีนะครับนะ ส่ง ให้กับไอ้ต้นเนี่ยนะซึ่งเป็นผอ.ส่วนกลางที่เป็นมือปราบในการเก็บสวยของภาคใต้ทั่วประเทศนะครับของภาคใต้นะเฉพาะในภาคใต้เนี่ยนะครับ เป็นคนที่เก็บสวยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เถื่อนน้ำมันเถื่อนเหล้าเถื่อนทั้งหมดเนี่ยไอ้ต้นเนี่ยนะครับเป็นมือขวาของรองอธิบดี สรรพสามิตชื่อยุทธเนี่ยครับนะชื่อเล่นชื่อยุทธเนี่ยครับนะเป็นมือเก็บนะครับแล้วก็โทรไปที่ส.ประจวบส.ประจวบก็คือสรรพสามิตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นเนี่ยทางส.ประจวบก็บอกว่าปล่อยไม่ได้เนื่องจากว่าทางหลวงเนี่ยนะครับตำรวจทางหลวงเป็นคนจับนะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยนะครับ ตัวชื่อต้นเนี่ยนะครับที่เป็นผอ.นะครับที่ส่วนกลางในฝ่ายปราบปรามเนี่ยก็โทรไปที่ชุดจับกุมนะครับชุดจับกุมก็บอกว่าไม่สามารถปล่อยได้เนื่องจากว่าตำรวจทางหลวงเป็นผู้จับกุมนะหลังจากที่มีการ เคลียร์ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับทาง ตำรวจทางหลวงเนี่ย ก็ได้เอา ก็ได้มีการส่งมอบรถนะครับน้ำมันที่มีจำนวน 40,000 ลิตรเนี่ยนะครับให้กับทางส.ประจวบไปก็คือสรรพสามิตจังหวัดไปนะครับ นะ วันนี้ปรากฏว่า ก็ไม่ได้มีการส่งท้องที่ตามที่เป็นข่าวนะครับนะสรรพสามิต นะครับและรถเนี่ยก็ได้มีการหายไปจาก สรรพสามิตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งขณะนี้ทางส่วนกลางของสรรพสามิตกำลังลงไปดูว่า รถเจ๊หมงเนี่ยนะครับที่ทุกน้ำมันของไอ้บีมเนี่ยนะของเจ๊บีมเนี่ยนะครับหายไปไหน นะครับพร้อมของกลางน้ำมัน 40,000 ลิตรแต่ ในระหว่างที่มีการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็ได้มีการเก็บน้ำมันตัวอย่างไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของตำรวจทางหลวงหรือของสรรพสามิตนะครับเอาไว้ไปตรวจสอบว่า ไอ้ปริมาณเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นน้ำมันเถื่อนหรือไม่นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการผสมสารคาร์บอน ที่มันเป็นใสๆเนี่ยเนื่องจากว่าสารคาร์บอนเนี่ยนะครับพอเวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ย ตอนต้นทางคือสงขลาเนี่ยมันจะดำพอวิ่งมาระหว่างทางเนี่ยคาร์บอนนี่จะตกตะกอนนะครับมันก็จะเห็นน้ำมันดีเซลลอยขึ้นมานะมันก็จะให้เห็นว่าน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันดีเซลไม่ใช่เป็นน้ำมันดำนะครับในของขบวนการเหล่านี้แล้วก็มีการเคลียร์ตั้งแต่เบี้ยบ้ายรายทางตั้งแต่ต้นทางมาถึงปลายทางคือปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็เลยมาให้ทางปป.ดำเนินการนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็เอาผิดกับกระบวนการที่ทั้งหมดตั้งแต่เจ้าของรถนะครับเจ๊หมองนะแล้วก็เจ้าของน้ำมันเถื่อนคือเจ๊บีมนะครับ นะแล้วก็ คนขับรถชื่อสมบัตินะครับที่เจ๊หมงเป็นคนว่าจ้างขับรถมาแล้วก็รวมถึงเจ้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
พอจะมีรายงานข่าวไหมคะว่าน้ำมันล็อตนี้จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไร
ไม่ก็คือเจ๊บีมเนี่ยเขาเป็นคนทำน้ำมันเถื่อนอยู่แล้วที่ปทุมธานีนะเขามี สองพี่น้อง นะครับอีกคนหนึ่งชื่ออ้อนนะครับเขาเรียกอ้อนลาดหลุมแก้วส่วนเจ๊บีมเนี่ยเขาเรียกเจ๊บีมปทุมธานีนะก็เป็นบริษัทแต่ผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทแล้วกัน นะครับแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยส่งไปขายนะครับในพื้นที่ของภาคกลางนะ ก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีบ้างนะแล้วก็ส่งสระบุรีด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วกระจายไปตามปั๊มหลอดต่างๆนะ
เมื่อวานคุณอัจฉริยะบอกว่ามีคลิปเสียงที่เขาโทรคุยกัน
เป็นของระหว่าง ทางฝ่ายของสรรพสามิตด้วยกันเองนะแต่เรายังไม่ได้มา แต่ตัวละครทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะครับไปเช็คได้เรามีเบอร์โทรให้ทางปปป.เรียบร้อยหมดแล้วนะครับว่าใครโทรหาใครใครยังไงนะ
ตอนนี้เจ้าตัวที่ชื่อว่า ยุทธรู้ตัวยังครับ
ผมคิดว่ารองอธิบดีสรรพสามิตอ่ะชื่ออะไรชื่อยุทธอ่ะเขารู้อยู่แล้วแต่เขาจะอ้างว่าเขาไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าไอ้ต้นเป็นคนจัดการเองเขาไม่รู้ แต่จริงๆเขาเป็นคนสั่งการเพราะว่าน้ำมันรถเนี้ยนะครับเป็นคนสนิทของรองอธิบดีสรรพสามิตนะครับ 40,000 ลิตรเนี่ยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาเข้ากับท่านรองเหมือนแบบว่าย้ายค่ายมาเข้ากับ
จริงๆคือเขาทำกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยสองคู่หูเนี่ย นะครับยุทธกับต้นเนี่ยอยู่ทางภาคใต้มาตลอดนะครับแล้วก็ ที่สงขลาเนี่ยจะมีคนชื่ออ้อสงขลา เป็นนอมินีของเจ๊บีมปทุมธานีในการทำน้ำมันเถื่อนที่สงขลาอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนเคลียร์หน้าเสือทั้งหมดนะครับเจ๊อ้อสงขลาเนี่ยแล้วก็ ขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยจากทางนู้นมาส่วนกลางตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ คือกระบวนการที่เป็นกระบวนการใหญ่อะถ้าไม่เคลียร์อะไรต่างๆมาไม่ได้หรอกเพราะว่าจากสงขลามาถึงปทุมธานี ต้องผ่านตั้งกี่จังหวัดถูกไหมครับแล้วน้ำมันพวกนี้เป็นน้ำมัน